อ่ะโอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิป special เนาะ ซึ่งจะขยายบท เอ่อ จะขยายความจากตรงนี้เนาะ ก็คือ เราได้พิสูจน์ไปในคลิปบนแล้วถูกไหมว่า ลิมิตของเซตาเมื่อเซตาเข้าใกล้ศูนย์เนี่ย ของ sin เซตาส่วนเซตาเนี่ย มันจะเท่ากับหนึ่งเสมอ ทีนี้เนี่ยเราก็มาขยายความอีกว่า ถ้าเกิดว่ามีลิมิต ของ อ่า sin เนาะ แต่ว่าค่าของ sin เนี่ยเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่ง ส่วนด้วยฟังก์ชันของฟังก์ชันหนึ่ง แล้ว x เนี่ยเข้าใกล้ a เนี่ย ถ้าเราเกิดตรงเนี้ย เราได้อย่างนี้นะ มันจะเท่ากับหนึ่งเสมอ โอเคไหม มันจะเข้าใกล้หนึ่งเสมอ โอเค อ่า ซึ่งในเรื่องของการพิสูจน์เนี่ย จะไม่ได้ขอพิสูจน์ให้ดูเนาะ แต่ว่าหลักการเนี่ย มันจะคล้ายๆกับตัวข้างบน เนาะ อืม ก็จำง่ายๆ ถ้าเกิด ข้างใน sin กับส่วน sin เนี่ย มันเหมือนกัน เนาะ แล้วลิมิต x เข้าใกล้ a โดยที่ ไอ้ตัวเนี้ย <coughs> มันเท่ากันถูกไหม มันก็จะได้เท่ากับหนึ่งทันที โอเคไหม อืม โอเค มาดูตัวอย่างเนาะ ข้อนี้เขาบอกว่า ลิมิตของ x เอ้ย ลิมิตของฟังก์ชันนี้เนาะ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย มันเท่ากับศูนย์ ทำยังไง โอเคปะ ทีนี้นี่จะบอกว่าฟังก์ชันตรีโกณ ลิมิตของฟังก์ชันตรีโกณหรือว่าอะไรเงี้ย ให้เราเป็นมองเป็นลิมิตเลยเนาะ ให้เราแบบแทนไปเลย แทน x เป็นตัวนั้นไปก่อนว่า x เข้าใกล้อะไรก็แทน x เข้าไปก่อน ถูกไหม พอแทน x เข้าไปก่อนปุ๊บ มันเป็นอะไรเนี่ย เราก็ค่อยถอดค่าออกมา เนาะ อย่างข้อนี้เนี่ย เราแทน x เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะได้ cos ศูนย์ถูกไหม ส่วนศูนย์ ซึ่งมันได้ศูนย์ส่วนศูนย์ อ่ะ พอได้ศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ย ถ้าเกิดในระดับม.ปลาย เราก็อาจจะไม่ได้เจอตรีโกณเนาะ แต่ว่าถ้าในระดับมหาลัยเนี่ย ก็จะมีสองวิธีก็คือ การใช้สูตรตรีโกณ หรือว่าการแตกตรีโกณต่างๆเนี่ย เนาะ ก็ที่เราเรียกว่าพีชคณิตทางตรีโกณเนี่ย หรือไม่ก็ใช้โลปิตาล แต่ไม่แนะนำให้ใช้โลปิตาล โอเคไหม เพราะว่าบางครั้งเนี่ย โลปิตาลเนี่ย มันทำกี่รอบก็ไม่ออก เนาะ ให้มาใช้แบบพวกพีชคณิตทางตรีโกณดีกว่าเนาะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมียกตัวอย่างแปลกๆเนาะ ที่ใช้ตรีโกณไม่ออก เนาะ ถ้าใช้ตรีโกณไม่ออกเนี่ย สำหรับฟัง อ่า ไม่ ไม่ใช่ใช้ตรีโกณไม่ออก ใช้โลปิตาลไม่ออก ขอโทษ ถ้าเกิดใช้โลปิตาลไม่ออก ใช้ตรีโกณไม่ออกเนี่ย ส่วนมากเราอาจจะใช้ อ่า ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ กระจายเทเลอร์ อนุกรมเทเลอร์ ซึ่งอนุกรมเทเลอร์เนี่ยจะอยู่ในแคลสองเนาะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้อัปโหลดให้ดูแล้วกัน แต่จะไม่ขอสอนเนาะ เพราะว่ามันอาจจะเกินเนื้อหาแคลหนึ่งไปนิดนึงนะครับ โอเคมา ทีนี้วิธีทำพอมาได้ศูนย์ส่วนศูนย์เวลาเราแทนไปปุ๊บ เราก็มาดูว่า เราจะแตกอะไรบ้างในบ้างในตรีโกณ อืม เนาะ แตกยังไง วิธีการแตกให้ง่ายที่สุดถ้าเจออ่า sin cos tan เนี่ยพยายามทำให้มันเป็นในรูป sin ในในเรื่องของมีลิมิตนะทำให้เป็นในรูป sin เพราะว่าถ้าในรูป sin ปุ๊บเราเห็นถูกไหม x กับ x เหมือนกันถ้าได้รูป sin เนี่ยมันส่วนกันแล้วเนี่ยมันจะได้เท่ากับหนึ่งมันจะง่ายต่อการคิดโอเคไหมทีนี้อะไรได้ sin บ้างนะติ๊กตอกติ๊กตอกก็ไปเห็นนะก็คือถ้าเกิดเราคูณ conjugate ของตัวข้างบนเนาะด้วยตัวนี้เนาะเราจะได้หนึ่งลบ cos กำลังสอง x ส่วนด้วยหนึ่งคูณกับหนึ่งบวก cos x เห็นไหมคืออันเนี้ยเราต้องมีพื้นฐานตรีโกณที่แม่นระดับหนึ่งเนาะเห็นไหมไอ้ข้างบนเนี้ยเราได้ sin กำลังสองเนาะจากไหนจาก sin กำลังสองบวก cos กำลังสองเนาะ x ด้วยนะเท่ากับหนึ่งโอเคปะเราย้าย cos ไปฝั่งนู้นเราก็จะได้ sin กำลังสองมาเนาะส่วนด้วย x บวกกับ x cos x อ่าทีนี้พออ่าโอเคเมื่อกี้ต่อต่อจากเมื่อกี้เนาะอ่ะทีนี้พอเราได้ตัวนี้มาแล้วทำไงต่อคำถามคือทำไงต่อจริงๆแล้วเราจำเป็นต้องกระจาย x ไหมอันนี้คือคำถามเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กระจาย x เราก็จะเห็นรูปต่างๆได้ง่ายขึ้นเนาะเนาะจะได้อย่างนี้ถูกไหมจะสังเกตเห็นว่าเราสามารถดึง sin ออกมาได้ตัวหนึ่งเนาะแยกเป็น sin สองตัวเพราะว่า sin มันกำลังสองอยู่เห็นไหมทีนี้เราก็จับตัวนี้เนาะเข้าด้วยกันเราก็จะแยกได้เป็นสองก้อนถูกไหมอ่าทีนี้ไอ้ก้อนเนี้ยเรารู้มาแล้วเราพิสูจน์มาแล้วเนาะว่ามันได้หนึ่งเราก็ตัดไปเท่ากับหนึ่งถูกไหมทีนี้ก้อนนี้เราก็แทนเลย sin ศูนย์เนาะหนึ่งบวกหนึ่งนะครับก็จะได้ศูนย์ฉะนั้นแล้วข้อนี้ก็เท่ากับศูนย์นั่นเองเนาะต่อไปข้อต่อไปเนาะข้อนี้อันนี้ sin เนาะเนาะข้อนี้ทำไงเราลองแทนก่อนแทนปุ๊บมันได้อะไรศูนย์ส่วนศูนย์ฉะนั้นแล้วเราต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งเราจะใช้โลปิตาลก็ได้แหละแต่ว่าไม่แนะนำเนาะเพราะว่าเราต้องจำเยอะเราก็ใช้อะไรพีชคณิตทางตรีโกณเนาะอย่างแรกเลยอ่ะเราเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันมี x กับ x ตรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถแยกอะไรได้แยกเป็นสองก้อนก่อนได้ถูกไหม เนาะ ทำไมถึงแยกอย่างนี้ได้ อ่า อันนี้เป็นคณิตมต้น เอ้ย ไม่ใช่มต้นเนาะ ประถมนะ ก็คือถ้าเกิดมีห้าบวกสามส่วนสองเนี่ย มันเท่า อ่า มันมาจากห้าส่วนสองบวกสามส่วนสองถูกไหม เนาะ เราก็แค่แยกอย่างนี้เนาะ แยกปกติเลย เหมือนแบบบวกลบเศษส่วนปกติเลยเนาะ ทีนี้ พอเราได้สองก้อนนี้เราก็กระจายอะไร จะลิมิตเข้าไป เนาะ ไอ้ก้อนนี้นะครับ ไอ้ก้อนนี้ เห็นตรงนี้ไหม ตีลงมา ปุ๊บ จะได้อย่างนี้ออกมา งงไหม มันเหมือนกับการกลับเศษกับส่วนก็คือ ไอ้ก้อนเนี้ย อ่า เราเป็นอย่างนี้ใช่ไหม x ใช่ไหม ปุ๊บ ถ้าเราตีลงมาเนี่ย อ่า มันก็จะประมาณอย่างนี้เนาะ x ลบหนึ่งถูกไหม แต่ถ้าเรา เอ่อ ถ้าเราตีลงมาอีกล่ะ มันก็จะกลายเป็น x ธรรมดา โอเคไหม อันนี้เหมือนหลักการหารเนาะ เหมือนเครื่องหมายหารเนี่ยมันตีลงมาได้ มันกลับเหมือนแบบเราตีลงมาเนาะ เพราะว่าถ้าเกิด อ่า เราเขียนกลับมันขึ้นไปเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย จะกลายเป็นหนึ่งหารตัวนี้ถูกไหม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณเนาะ เราก็จะได้ x เราก็กลับเศษกลับส่วน เราก็จะได้เท่าเดิมถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้ว โอ้ ขอโทษ ขอโทษ ฉะนั้นแล้ว i x sin x เนี่ย มันจะเท่ากับหนึ่งส่วน sin x ส่วน x โอเคไหม เหมือนกันนะ ก็แค่กลับเครื่องหมายกับเศษกับส่วนเนาะ นะครับ ก็เป็นเลขมอต้น ไอเลขประถม ประถมต้นเนาะ โอเคเนาะ อืม โอเค ทีนี้ก็จะบวกกับก้อนหลังเนาะ อ่า บวกกับก้อนหลังแล้วไงต่อ อืม อันเนี้ยเราก็กระจายเข้าเลย ปุ๊บ ก้อนนี้ก็จะได้หนึ่งถูกไหม เพราะว่าเรารู้เราพิสูจน์มาแล้วว่า sin x ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยได้หนึ่งใช่ไหม บวกกับตัวนี้ ไอ้ก้อนนี้ทำไง ก้อนนี้ง่ายมาก ก้อนนี้ก็แปลงแทนใช่ไหม แทน x เท่ากับ sin ส่วน cos เนาะ เราก็จะได้ sin ส่วน cos คูณกับ sin เนาะ ตัด sin ออกนะครับ ก็จะเหลือลิมิตศูนย์เนาะ ของหนึ่งส่วน cos นะครับ บวกหนึ่ง คำตอบของข้อนี้คือสองเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปข้อนี้ ข้อนี้ปุ๊บ ทำอะไรครับ เราก็ทำการทำไม แยกตัวประกอบข้างล่างนะ โอเคไหม เพราะว่าเราแทนลบสามไปมันได้ศูนย์ส่วนศูนย์เนาะ แยกตัวประกอบข้างล่าง ได้อย่างนี้เนาะ อืม โอเคไหม ก้อนนี้เราจับใส่นิยามนี้เนาะ นะ ก็ตัดก้อนนี้เป็นหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสามเนาะ นี่เนาะ ลบหนึ่งส่วนสี่นะครับ ข้อนี้ง่ายนิดเดียว โอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้วอย่าตกใจเมื่อเจอฟังก์ชันตรีโกณเนาะ ในลิมิต เราก็แค่ต้องใช้พีชคณิตทางลิมิตออกมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสูตร เอ้ย ไม่ใช่พีชคณิตทางลิมิต พีชคณิตทางตรีโกณเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรมุมสองเท่า หรือว่า อ่า เขาเรียกเอกลักษณ์ตรีโกณเนาะ เราก็ต้องใช้มันออกมาเนาะ อย่างอันเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ตรีโกณใช่ไหม เอกลักษณ์ตรีโกณมีอะไร มี sec กำลังสองอะไร บวกหรือลบนะ บวก tan กำลังสองปะ เท่ากับหนึ่งอะไรก็ว่าไปเนาะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของมันนะ ก็ต้องจำจำเอกลักษณ์ได้ด้วยเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องกลับไปทวนกันนะครับ ก็คลิป special ก็มีประมาณเท่านี้เนาะ สำหรับเทคนิคนะ ก็ถ้าอยากทำโจทย์เพิ่มเนาะ ก็มี มีให้เยอะแยะมากมายนะ อย่างข้อนี้เนาะ ข้อนี้ก็ง่ายนิดเดียวนะ เราก็ทำการทำไม สาม เอ็กซ์ ถูกไหม แล้วก็ทำการทำยังไงก็ได้อะให้ไอ้ตัวเนี้ยมันเท่ากัน เราจะได้ตัดไซน์ออกไปได้ จะได้เป็นหนึ่ง ก็ทำการทำไม คูณอะไร คูณบนคูณล่างเข้าไปสิ ถูกไหม เราก็ทำการคูณคน คูณไปดิ สาม สามบนล่าง เท่านี้ก็ได้หนึ่งแหละ ตัดตัดก็ได้สามส่วนสองอะ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เนาะ ข้อนี้ง่ายนิดเดียวเนาะ ข้อสามสิบห้า ก็ลองไปทำดูนะ ข้อที่เหลือๆก็ทำคล้ายๆกันเนาะ เนาะ ก็แคป แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปทำดูได้นะ ก็ฝึกเยอะๆนะครับ ก็ขอบคุณครับ